เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ร่วมถ่ายรูปกับประชาชนที่มารอต้อนรับณวัดหนองแวงพระอารามหลวง จังหวัดขอนแก่น ซึ่งวันนี้เจ้าคุณพระทัดดอกคูณ ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดขอนแก่น ซึ่งสวยงามมากค่ะ